วะ
เมื่อกี้ก็
ไม่รู้ยังดำหมดเลยเนี่ย
เมื่อกี้ผมลงไปสองเมือง
เมื่อกี้ยังพูดกับคุณป๊อกอยู่เลยบอกคุณป๊อกว่าถ้าเกิดเนี่ยเจอตัวละครคล้ายๆคุณภูคุณกัดยิงนี่ใช่เลยอะเพื่อนค้าเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยผมเจอตัวละครคล้ายคุณกัดด้วย
ไม่ผมลงโซโล่ ผมลงโซโล่ไป
อ้าวโซโล่กันเหรอ
เออ เมื่อกี้เล่นจอยสองคนยังไม่ค่อยนิ่งเลย
เอ้ยเมื่อกี้เรานิ่งนะคุณแอน
อ๋อ
อ่าฮะก็ให้คุณป๊อกแบกไง
แต่ผมเห็นว่ามันนิ่งแล้วล่ะมัน
โบบาโบบามากเลยอะ
ลงง่ายแล้ว
ทุกอย่างโอเคแล้ว
แป้งดูโอ
เออดีว่ะ เปลี่ยนแบบใหม่เพลินตาดิ
อืมจะได้ไม่จำเจยังไงล่ะ แหมปิดไปครึ่งวันต้องนิดนึงแหละ
แต่ยังไม่เจอ ปืนที่ใช่เลยว่ะ
เฮ้ยมีเพื่อนแล้วนะฮะ เฮ้ยเราลงหลังไหนดีอะเราจองเลยอะเฮ้ยแม่งลงหลังใหญ่ว่ะลงหลังคุณ เดี๋ยวมันไปแล้ววะมันลงหลังบ้านหนีไปแล้ว
ใกล้ๆกันหน่อย
มีคนว่ายน้
เออหนีไปแล้ว
เฮ้ยมีใครโดนยิง
หึ อะไรวะ
ำมีคนว่ายน้
เอ๊ะหีบอยู่ไหนวะเปลี่ยนแมปแล้วงง เฮ้ย ยิงแล้วเหรอยังไม่มีเลยอ่ะเฮ้ย ที่หลังนู้น มีผ้าด้วยว่ะ
ำ reload นานมาพักนี้
เฮ้ย ไม่ยังไม่มีปืนเลยบวกกันแล้วเหรอโอ้
เรียบร้อยไปหนึ่ง <laughs> ยิงยากเหลือเกิน
ต้องอุ้มไหม
มันตายไปแล้ว
เอ้าตายเลยเหรอ
อืมแค้นมากเหรอ
ไม่มีดาวเหรอ
มันน่าจะหนีมามั้ง เอ้ยมีคน
เออมี
เอ้ยกระสุนไม่มีแล้ว
เฮ้ยมันยิงด้วยปืนอะไรวะ
โอ๊ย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 
เอาดาวแล้วดาวแล้ว
โอ๊ยตายแล้วไม่มีกระสุน <laughs> หนีก่อนกระสุนหมด
เฮ้ยไม่มีสแกนว่ะ
ปืนสแกนเหรอ
คือไม่มีเอเลี่ยนก็สแกนหายดีหายไป ดาวแค่ยิงทิ้ง
เอ๊ะ
ไปมันไม่ช่วยแล้ว
ฮัลโหล อุ้ย90
ล่วง
อืม
ฮะ
sniper 90แรงอยู่
ไประวังด้วยนะมันไม่มีการสแกนละ
อุ้ย อืมมีคนย่องมาข้าง
อะไรอะ
ต้อง
หลัง
ช่วยกันหน่อย
มาแล้ว
สแกนนี่คืออย่างวะ
เฮ้ย
ไม่ก็เอา
ใครยิงวะ
ตัวค้นจับมันค้นไอดีอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ ต้อง
วิแถวนี้ไหม
ต้องดูเสียงอย่างเดียว
ไม่มีละ
นี่ก็แบบตั้งหน้าตั้งตาเปิดทีมอย่างเดียวได้ทีที่สี่ละ
เฮ้ย <laughs> ทำไมรวดเร็วอย่างนี้
โอ้โห ยังคงฟาร์มเหมือนเดิมใช่ไหม
ผมก็โดนฆ่าตายเลย
skill เปิดที
ผมก็โดนฆ่าตายไปได้เปิดหีบ
เฮ้ย คุณป๊อกลองอันนี้ดิ
เฮ้ยนกอะไรอ่ะเมื่อกี้
ไม่
อะไรล่ะ
เสียงนกบินอ่ะ
คุณป๊อกลองอันนี้ดิแบบ เลือดลดแค่นี้กินได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ตอนนี้ผม 78เนี่ยขึ้นไป80
อ๋อ
82เนี่ย
อืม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 
ค่อยๆขึ้น
โอเค อยู่ครบ
ไม่มีการเขย่าเพื่อนนะครับ
วงอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยแต่ปืนของปืนแม่งแรงชิบหาย
sniper เมื่อกี้ยิงเข้าตัว90เนี่ย
อ๋อมี sniper เหรอ
ใช่
มันทำปืนแรงขึ้นเพื่อให้แบบให้เกมมันไวขึ้นนะแบบ
แต่รู้ ก็เป็นไปได้
แป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายอะไรเงี้ย
ไม่มันเป็นชนิดของปืนนั่นแหละ บางปืนมันก็ยิงดีเข้าหัวอะไร พยายามเล็งพยายามเล็งของถูกเข้าหัวไว้
ใช่ต้องเล็งสูงสูง เอ้ยมีคนชุบมีคนชุบ
อ้าว
ชุบตรงไหน
รถชุบรถชุบอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไง นี่ไงรถชุบอยู่นี่ไง
เอ้ยเนี่ยมันมีแสงสีฟ้าของรถชุบดังขึ้นมาจากฝั่งเนี้ย
เพื่อนอยู่บนเนี้ยเราชุบใช่ไหม
เมืองนี้เมืองมีรถชุบหลายอันเหรอ
น่าจะตรง
ไม่รู
น่าจะบนเนินนี่หรือเปล่านะ
้
อยู่ใกล้ๆกันเหรอ
ผมเห็นมันขึ้นใน ไอ้วิชวลอะ
ห่างกันไม่ได้ต้องคอย support กัน แบบ เอ้ยนี่มันมีขายน้ำยาปะเนี่ยเอ้ย
ไม่มีตังค์
ตังค์ไม่มีนี่หว่า
<laughs> ตังค์ไม่มีครับ
เออตังค์ไม่มีตังค์ไม่มี
อ๋อ
ตอนนี้จนครับ
เปล่าเปล่าเปล่า โอ้จนขั้นสุดเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
อืม <laughs> มันแปลกหูแปลกตาไปหมดเลยว่ะ
มียาใหม่ด้วยอะ
เฮ้ยทองเออนี่แหละ
อะไรนะ
มิกมิกอะไรวะ
อ๋อทอง
ใจ
เก็บตังค์เก็บตังค์เนี่ย
ตอนนี้แย่งสมบัติกันแล้วนะ
เออ
<laughs>
ตอนนี้ทองมีค่ามาก
เออเพื่อนโดนฟงโดนฟันโดนยิงนี่ไม่สนใจเลยอะ
ไม่สนใจ
เฮ้ยหีบ
ทองอ่ะ
หีบปะวะหรือใครลอยไปแล้ว
เฮ้ยผม ว่าหีบมันเยอะขึ้นนะใช่ไหม
อืม
ผมรู้สึกเองปะวะ
รู้สึกอย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรเสียหาย อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเอาเข้าตัวไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยนี่หีบใครเปิดไปปะวะ
โหแต่ยังไม่มีปืนดีเลยวะ
เฮ้ย Star Player Bounty คืออะไรวะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเฮ้ย การเราโพตี้เหรอ
เฮ้ย
ฮะ
คุณแอนรับ
คุณแอนเหรอ
เปล่า
คุณแอนรับคุณแอนรับ
คุณแอนเป็นคนล่า
<laughs>
ป่ะ
เออไม่รู้
เราต้องไปล่าเขาแล้วล่ะ
อะไรอะ bounty อะไร ฮะ
เราต้องไปล่าเพื่อเอาทอง
ไม่ล่าเขาก็โดนล่า
อ๋อเหรอ
ไม่เขาอยู่ในวงตรงนั้นแหละ
ไหนฮะ
เฮ้ยตรงม่วงอยู่เหรอ
ไหน นกม่วงยังมีตัวตนอยู่
โหสุดยอดเลยอะ
ปืนดีไหม เก็บไปใช้สิ
ผมมีโซดาผมมีโซดามานี่มานี่
เอาเป็นว่าเกมนี้
ไปฮะไปฮะ
ใคร ใครเจอของดีเก็บไปใช้ก่อน
เออเนี่ยอ ยู่ใกล้ๆด้วยอะ
โอเคไหม
ไปเลยฮะ ไปฮะ
โอ้ อันนี้ยิงกันเองหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมรู้สึกเสียงปืนแม่งดังกว่าเดิมวะ
เฮ้ยเข้าวงเถอะเข้าวงเถอะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันก็มา
แบบนี้
ไปเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน มาแล้ว
ใครมีลูกสไนบ้าง
ลูกสไนคือลูกอะไรลูกสามหรือลูกสอง
ผมนะ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งเหรอมีหกลูกอ่ะเนี่ยคุณป๊อก
อ๋อ
นี่เข้ามา drop
เดี๋ยวนะ
มาเอาไป
ในวงครับ
ไอ้วงเรานี่มันเคลื่อนตาม
เออไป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 
คุณแอนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้วงเหลืองเนี่ย
เออมันคือวงอะไรอะ
คุณแอนเป็นคนล่านะ ไม่
ฮะ
มันก็ดันเข้าวงไง
แต่มันขึ้น แต่มัน ผมว่ามัน ตามคุณแอนหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนตาม
ไม่ ผมก็เห็นนะ
เอาไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปฮะไปฮะ
อ๋อนู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่นนู่น
โอเค
ฮะขึ้นเลยเหรอไอ้คุณป๊อกมาเอากระสุนก่อนก็ได้นะเอาให้ยัง
ไหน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 
เอาเลยคุณ
เฮ้ย
นะ
แต่ก็ไม่แน่นะเราจะขึ้นไปโดนทนายก็ได้
เอาวิ่งไปทางนั้นเหรอ
เอามาทางนี้ <laughs> วงอยู่ทางนี้ <laughs> วงนี้ต้องล่า
อ๋อเหรอคือวงเหลืองๆนี้คือมันบอกให้เลยเหรอเป็นวงที่เราต้องล่า
ใช่ใช่อ๋อ เองไปอยู่
เออรับแป๊บนึงเดี๋ยวกระสุนไปฮะ
คุณแอนเป็นคนรับกระดานไม่ใช่เหรอ
เออใช่เนี่ยกระสุนคุณป๊อก
โอ้โหไม่โดน
อ้าว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรวะอะไรจุ้ยเหรอวะ
ไปล่าป่ะ
ไปฮะไปฮะ
ไปมันอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อเนี่ยสไนป์ ไม่ใช่เหมือนใช้
อ้าว
อ้าว
ยากเลยวะ
ได้เฉยตายเพราะใครเนี่ย
ตายมันตาย
ฮะ ฮะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ได้เหรอ
มันโดนคนอื่นยิงแหละ
เออ ขอบคุณครับ อยู่ก็ได้ทอง
<laughs>
เฮ้ยแสดง
ได้เท่าไหร่อ่ะ
มันมีตี้ ที่แข่งอยู่ข้างบนน่ะ
ช่วงนี้ต้องเก็บหอมรอมริบครับ
ใช่โดยยิงอย่างเดือดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สีแดงขึ้นปะปาย
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เมื่อกี้ quest เมื่อกี้ได้ทองเท่าไหร่อยากรู้อะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่ดู
ไม่เยอะนะ
ยังสะสมไปเรื่อยๆอ๋อ
ประมาณ 25มั้ง ก็ยังดี
ดีกว่าไม่ได้เลยเลย
เออ แสดงว่าทองที่เรามีคือเกิดจากการเปิดหีบใช่ไหมนะ
เฮ้ยโอ้ยเดือดว่ะ เดือดมาก
เฮ้ยสไลด์อย่างนี้เหรอวะเฮ้ยเท่วะ
<laughs> เป็นไรไงอะคุณแอน
ไม่รู้ก็จะย่องอะไรแม่งเดินเดินมาย่องแล้วแม่งสไลด์เฉยเลย
เสร็จแล้ว ไปไป
วิโหสไนด์มันใช้ได้โอ้ยทางไหนวะ
อืมเขามี snipe ว่ะ
เราก็มี
เฮ้ยรถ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 
เฮ้ยรถมา
ผมไม่ได้ยิงแม่งโอ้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 สไนด์ยิงที่
ไหน
โอ้
90
ทำไมทีมโคตรยากเลยดีใช่ไหม
เอ้าโดนอะไรวะ
โอ้ยอือหือโดนกล
เฮ้ยเมื่อกี้โดนระเบิดเหรอ
คุณครูตายเพราะช็อตกันหรือเปล่าวะไม่ใช่
ไปมันไปหมดยังคะ
มาคุณแอนชุบหน่อยครับ
ไม่รู้ครับ <laughs> ต้องบอกว่าไม่รู้
กำลังไปฮะ
กดยืนขึ้นครับ
ครับ โอ้ต้องพันแผลเลยครับ
คุณภูมีผ้าไหมคะ
อ๋อมีขวดยาอยู่ คุณ มีอยู่
วิ่งแล้วนะ ข้างหน้าเธอ
เฮ้ย ใครวะ
เอ้า มาตามยิงอีก
เอ้า
โอ้ยโอ้ย ตรงไหนอะ เล่นให้จบเลยแล้วกัน ชุบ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 
เฮ้ยมีปืนทองให้ผมด้วย
ผมขอแฟนต้านะ
ได้ได้ นี่ไงอยู่ข้างหน้า
มียากันใช่ไหมฮะ
มีครับมีแฟนต้า
เฮ้ยแฟนต้า
อู้
เพิ่มมึงเปล่าวะ
อู้ไกลอยู่นะ เพิ่ม เพิ่มทีละสองไกลอยู่นะ
ไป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 เขาวง
ไกลอยู่
นี่
ไปฮะไป
นะ
ผมมีตั้มผมมีตั้ม
ฮะ
เอามีเหรอ
เออ
กำกำกำ
มี
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
เดี๋ยว
ย้อนโดยด่วน
เดี๋ยวเก็บไอ้นั่น
4 3 2 1 0
ทันไหมเนี่ยคุณแอน
อู้ทันหวุดหวิดชิบหาย
เฮ้ยผมว่าผมไม่ทันแน่เลยวะ
เอายาไหมอะ
มาก่อนมาก่อนมาให้ไกลไกล
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแต่น่าจะไม่ทัน ห้าสามสอง เอือ
เอออุ้มกดยังไงอะ
กดสามเหลี่ยมครับ
อ้าว
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนมีรอยเท้า
ไป
ไปก่อนไหมอะอ่ะคุณป๊อกคันมาเดี๋ยวค่อยอุ้มนะอ๋อมีคนอุ้มแล้วนะ
คุณภูอุ้มแล้ว
โอ้สุดยอดเลยฮะ
อยู่จอดจอดจอด
อ๋อมันมีเต็นท์เหรอ อ๋อใช้งี้เองเหรอ
ในเต็นท์ปั๊มเลือดได้ไหมอะ ช่วยปั๊มด้วย คุณพี่ครับ
อ๋อนี่เหรอ เฮ้ยขึ้นคนเร็วเลย
มาคุณกัดยนต์ทนายให้ผม
ไป เออเลสเหรอเฮ้ยโอ้โหขึ้นทีละห้าแจ๋วว่ะ
โดนลูกด้วยมีลูกไหม ลูกทนายนะ โอเค
เฮ้ยไม่เคยแบบว่าไอ้นี่เลยอะอะไรวะไม่เคยแบบหยิบเต็นท์เลยอะวันหลังต้องลองละ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีหุ่นเราโยนหรือเปล่าวะ หุ่นยนต์ปะ เก็บดิ
เก็บเลยครับเก็บเลย
อ๋อพกได้ด้วยเหรอ
สุดยอดสุดยอดโอ้ยพกได้ด้วยอ่ะ
ไอ้คนนี่ว่า
ยิงเลยยิงเลย
โอ้ ยิงโคตรยากอะ
โอ้โถยไม่ย่อ
มามามาที่ปลอดภัยหน่อย ปลอดภัยเราไหม
ไอ้กระสุนหมด อ้าวไปก็ได้วะ ไปแล้วนายเรา
เล็งยาก
ทักทายเฉย
ต้องบอกว่ายังไม่เข้ามือ
จริงๆเราก็จากมานะไปละไปละเพื่อน
เฮ้ยคนมาคนมา
มาสิยิงมันน่ะมันก็วิ่งตามมาดิ เฮ้ย ไม่หนีมาหรอ
วงบีบแล้ว
เฮ้ยเต็นท์ใครอ่ะอยู่ที่เรา
ลองนะพี่
เมื่อกี้ลองใช้สไนเขียว เข้าตั้ง886โคตรดีเลยอ่ะ
แม่งมันอันตรายสุดๆเลยว่ะ
50อ่ะ
มันมีสไนไง
โอ้สไนด์กระสุนหมดแล้วอดใช้แล้ว
เออหมดแล้วอะอันเนี้ยมีสามลูกอะมาเก็บไหมอะ
เมา
ฝากเก็บ
ที่ผมแบ่งที่ผมไปมั่งก็ได้ปะ
ฝากคุณแอนเก็บไว้ก่อนครับ
ใจเย็นใจเย็น เพื่อนเข้ายัง
โอ๊ยโอ๊ย
คืออะไรวะ
มีแผน อย่าแลกอย่าแลก
อืมอันนี้แทนก็ได้
แตกโอ้ย
อืม
ขอกระสุนสไนด์
แรงว่ะ
ผมไม่ชอบช็อตกันอันนี้เลยเว้ย
เฮ้ยทองเราหายไปไหนวะอ๋อแล้วอ๋อแล้วกดซื้อเต็นท์ไป
กดซื้อกดซื้อเต็นท์ไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เอองงตอนเข้าเต็นท์น่ะเสีย 20 เหรียญเลย25 เหรียญเลย
เอ้ยไปไปมามา 10 คนแล้ววะ
กดซื้อมันไง
อะไรวะ เออแต่ก็ดีนะมีประโยชน์ เฮ้ย
เฮ้ยคุณการสไลด์ไงอ่ะ
โถ 25 เหรียญที่สะสม
นี่แอบแอบไหนฮะ
เฮ้ยลูกหนึ่งมีเปล่าวะไม่รู้วะ เออ ไม่มีแล้วโอเค ทำไมอ่ะบริจาคให้ได้อ่ะเราไม่มีปืนลูกสามแล้ว
มาเลย
เฮ้ยมีคนอยู่บนเนินนี่
ว่า
สไนป์หัวแม่งเลย
ไม่มีปืนลูกสามแล้วอ่ะ เฮ้ย ท้องเก็บแล้ว
เฮ้ยมี snipe
เฮ้ยมีคนชุบ
ไหนอ่ะ วิชในฟ้า
มีคนชุบมีตรงไหนวะมันมีขึ้น
ใครเก็บเนื้อไหม เอาอะไรดีวะ
ชุบตรงไหน
ตรง
อืม
อ๋อนั่นไงเจอ
ไหนได้วะ
ตัวอะไรวะ
แล้วเจอแล้วมีคน
เม็ดมิส เม็ดมิสเพิ่มเหรอ
ยิงยากอยู่นะสไนป์
อืม
ใช่ใช่
ตรงนู้นก็มีคนนึง
อืม
โอ้โอ้
ผมไม่เห็นแล้วว่าอยู่ไหนเนี่ย
นี่มันโอ้มี snipe เว้ย
แม่งเล่นยากขึ้นนะต่างคนต่างมีสไนป์เนี่ย
อืม
อีกหน่อยจะเราจะเจอสู้มันอยู่ในพุ่มแล้วก็ยิงสไนป์เข้าหัวกัน
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ
เก็บอะไร
ไม่มี อ๋อมีแล้วอ่ะ
ไหน
อากรรม
ไปแล้วเต็นท์ใครน่ะ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ระวังระวังระวังหัวด้วย มี snipe
90ตาย <laughs> น็อกไปหนึ่ง
น็อกปะ
มีสไนฟ้าด้วยมีใครใช้ไหม
น็อกไปแล้วแต่มันเอาไปชุบแล้วมันเอาไปชุบแล้ว
เฮ้ย รอยเท้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอโทษนะ เฮ้ยไล่ว่ะ
ไปไปไปสไลด์ลงไป ไปไปเขาหาตีเมื่อกี้นี้
น่าจะชุบอยู่นะ
เอาเลย ยิงยิงทำลายเกาะมัน
ฮะ นี่กระสุนหมด
แตกแตก
โอ้ยสุดยอด sniper
ยิงยิงยิงให้ตาย
อยากเนี่ย อยากเดินเข้าไปเก็บจัง
ยิงให้ดาว เอาให้ดาว
แตกแล้วหนึ่ง
นี่แหละ
โอ้โหสไนแม่งแรงดีว่ะ
เฮ้ย อืม
ข้างหน้าข้าง
มี
เฮ้ยอีกคน
หน้าข้างหน้า
รถจอดนะ
นึงฮะ
เฮ้ยระวังตัวเองด้วยทนายแม่งแรง
ฮะ
แต่พันยานี่ก็
ไม่ใช่แรงธรรมดาโคตรแรง
ไม่แต่พันยานี่ก็ปิดป้อง
เอาไงดีอะ
คนเดียวคนเดียว
กันตัวเองด้วย
คนเดียวคนเดียว
ไปไปคนเดียวคนเดียว
ไอ้ผมว่าแม่งซุ่ม
ไปไปเข้าวงกลางก่อนฮะ
กระสุนก็เกลี้ยง ทำไมไม่อนาถานะวะ ไปฮะไปฮะ
อยู่ในพุ่มแน่เลยวะ
อยู่บนอยู่บนนี่
โอเค
เอาไก่
เอาไก่ปะโต้ <laughs> ตกกระจาย
<laughs> อ๋อ
อยู่ในพุ่มแน่
เอ้ยนี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ เห็นรอยเท้า
เฮ้ย
ฝั่งไหน มาจุดไว้เลย
เนี่ยฝั่งที่ผม mark เนี่ยเห็นเมื่อกี้เห็นรอยเท้า
อ๋อ
อืม ไหนวะผมยังไม่เห็น
ลุมเลยลุมเลย
ไหนอะ
เรียบร้อย
เอา
แชมป์แรกมาแล้ว
สวยสวยประเดิมสวยประเดิมสวย
โห
อะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่แบบ
อะไรกันเนี่ย
โหรอบนี้
ไปกลับ
OP sniper แหละ
เออจริงฮะกลับล็อบบี้ใช่ปะ
ครับครับกลับแล้วพี่ครับ
อ่า